อยู่ที่เขตบางขุนเทียนนะครับ มาตามคำเชิญของสสกายณัฐชา แล้วก็ว่าที่ผู้สมัครสกคุณเชียนวิเชียนนะครับกันทัพ แล้วก็ทีมงานของพรรคก้าวไกลบางขุนเทียน วันนี้เนี่ยเรามา หาโอกาสในวิกฤตกัน เรามาเตรียมความพร้อมในการหาโอกาสในเรื่องของวิกฤต แน่นอนในเรื่องของวิกฤตโควิดยังไม่จบ แล้วก็เศรษฐกิจที่ย่ำแย่เนี่ยก็พยายามอยากจะหาว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวที่มีการแข่งขันกันมากขึ้นเนี่ยจะหาแม่เหล็กอะไรใหม่ๆ แม่เหล็กใหม่ๆให้กับบางขุนเทียนให้กับพี่น้องกรุงเทพมหานคร ในอดีตที่ผ่านมาผมลงเขตบางขุนเทียนบ่อย มาในช่วงโควิดในเวฟแรกมาช่วยสอน ภาษาอังกฤษให้ลูกหลานคนบางขุนเทียน มาพูดเรื่องเกี่ยวกับพรบำนาญสำหรับผู้สูงอายุในบางขุนเทียน วันนี้มาพูดเรื่องปากท้องบ้าง มาพูดเรื่องเศรษฐกิจบ้าง แน่นอนเรื่องว่าเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงผจญภัยแบบบอลลูนนี่เนี่ยมันเป็นหนึ่งในแผนของการท่องเที่ยวของอาเซียนเลยทีเดียว ทั่วอาเซียนมีหมดนะครับถ้าไปที่กัมพูชาก็จะดูบอลลูนที่อังกอร์วัด ไปที่ประเทศลาวก็จะมีวังเวียงนะครับไปที่มาเลเซียก็มีพุทธจายา ไปที่ เวียดนามก็จะมีเว้เป็นต้น ถ้าในเมืองไทยก็ต้องไปถึงเชียงใหม่ ในกรุงเทพนี่ยังไม่มี แน่นอนว่าสสของเราพรรคเราผมในฐานะหัวหน้าพรรคก็พยายามอยากจะหาโอกาสใหม่ๆในวิกฤตแบบนี้ เชื่อว่าถ้าประเทศไทยเราสามารถหลุดออกมาจาก วิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็วิกฤตโควิดที่เป็นมหาวิกฤตที่เราเผชิญอยู่ตรงนี้ จะต้องรีบหาความคิดสร้างสรรค์ การร่วมมือกันระหว่างภาครัฐ เอกชน ระหว่างสสกับเอกชน อย่างวันนี้ก็มีบอลลูนกู๊ดไทม์เป็นบริษัทที่เข้ามาช่วยเหลือพวกเราในการทำแบบนี้ เพื่อที่จะหาแม่เหล็กใหม่ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องการมาดูชายทะเลกรุงเทพ เรื่องหอยปูปลาหรือว่าเรื่องการปลูกป่าชายเลนที่เป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วของกินที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วของบางขุนเทียนแต่หาแม่เหล็กใหม่ๆ เพื่อที่จะให้คนกรุงเทพที่อยู่ในรอบในอยากจะพักผ่อนหย่อนใจก็มาแค่กรุงเทพรอบนอกมากันที่บางขุนเทียน ก็เป็นการทดลองนะครับ ถ้าไปได้ดีช่วงที่ โควิดดีกว่านี้ก็เราอาจจะได้เห็นบางขุนเทียนบอลลูนเฟสติวัลประจำปีทุกๆปี ให้คนรอบกรุงเทพได้มาท่องเที่ยวให้คนทั่วประเทศได้มาเที่ยวกรุงเทพมาเที่ยวกันที่บางขุนเทียนก็เป็นไปได้ และนี่ก็คือจุดประสงค์แล้วก็สาระสำคัญของงานในวันนี้ครับ
ในเรื่องตรงนี้เองครับที่จะเอาเรื่องบอลลูนเรื่องท่องเที่ยวตรงนี้เองเนี่ยมันเชื่อมโยงกับนโยบายที่พรรคก้าวไกลเนี่ยจะส่งผู้ว่ากทมด้วยหรือเปล่าครับ
แน่นอนครับก็ คิดว่า ในปี2ปีนี้เนี่ยทุกคนต้องยอมรับไม่ว่าจะกรุงเทพมหานครหรือว่าจังหวัดไหนในประเทศไทยเนี่ยต้องปรับตัวกันมาก แต่ก่อนกรุงเทพก็เป็นเมืองหนึ่งที่พึ่งรายได้สัดส่วนจากการท่องเที่ยวจากต่างประเทศเยอะ เป็นอันดับต้นๆของประเทศ แต่ต่อไปนี้ วิกฤตการท่องเที่ยวก็ยังไม่จบการ <coughs> เข้ามาของนักท่องเที่ยวต่างชาติก็อาจจะน้อยก็อาจจะต้องพึ่งนักท่องเที่ยวในประเทศกันก่อนแล้วเราก็คงจะพึ่งบุญเก่า ในแบบเดิมๆไม่ได้การท่องเที่ยวแบบเดิมๆไม่ได้มันก็ต้องหากิจกรรมใหม่ๆอย่างเช่น Adventure Tourism การท่องเที่ยวเชิงผจญภัยหรือ Balloon Tourism อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ มีอัตราการเจริญเติบโตมากกว่าการท่องเที่ยวประเภทอื่นนะครับถ้าบอลลูนเนี่ยดูกันทั่วโลกเนี่ยผมดูมูลค่าก่อนมาแล้วตามนิตยสาร Forbes ทั่วโลก 7,000 กว่าล้านแล้วโตเป็น 10% ทุกๆปีในขณะที่การท่องเที่ยวแบบอื่นลดลงอันนี้คือข้อมูลก่อนโควิดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโควิดจบไปเราก็ต้องหาเครื่องจักรใหม่ๆแม่เหล็กใหม่ๆในการที่ทำให้การท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครกลับมาขึ้นแล้วนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายแคมเปญผู้ว่ากทมที่เน้นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมการท่องเที่ยวเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม กับเรื่องการศึกษาเรื่องอื่นๆที่ปกติผู้ว่าพูดอยู่แต่เรื่องปากท้องของคนกรุงเทพมหานคร ให้กลับมาพังงาดเป็นเมืองท่องเที่ยวที่น่าสนใจได้อีกครั้งก็เป็นหนึ่งในนั้นซึ่งวันนี้เรามาไพลอตมาเริ่มต้นกันดีกันกับเพื่อนของผมสสกายที่เป็นคนคิดริเริ่มเรื่องนี้ขึ้นมาในเขตของเขา ลงมือทำก่อนเตรียมพร้อมก่อน เมื่อวัคซีนชัดเจนอะไรชัดเจนเศรษฐกิจกลับมาเมืองเปิดได้อีกครั้งเนี่ยก็หวังว่าคนจะมา เที่ยวกันที่บางขุนเทียนกันเยอะๆไม่ได้ไกลจากกรุงเทพ ตัวนายสักเท่าไหร่นะก็นี่ก็คือความตั้งใจครับ
การวางตัวผู้สมัครหรือกระบวนการคัดเลือกผู้สมัครของพรรคก้าวไกลตอนนี้มีความคืบหน้า